นี่คือพระบรมธาตุขามแก่นนะคะท่านผู้ชม มีความสวยงามมากยามค่ำคืนนะคะ วันนี้อาจารย์ได้มาเดินเล่นที่นี่นะคะ ได้มาขอพรทำสมาธิอธิษฐานแผ่เมตตาเรียบร้อยนะคะ ขอบุญกุศลแห่งการกราบของข้าพเจ้าในจงส่งถึงคุณพ่อบุญสาคลังฤทธิ์นะคะ แล้วก็คุณแม่ทองดาคลังฤทธิ์ แล้วก็พี่น้องทุกคนนะคะ ให้ได้รับความสุขความเจริญนะคะ พระธาตุขามแก่นถือว่าเป็นพระธาตุโบราณ ถือว่าเป็นพระธาตุที่มีความงดงาม แล้วก็มีความสวยงามอย่างมาก แล้วก็มีการเปิดบริการยามค่ำคืนด้วยเช่นเดียวกัน ก็อาจจะไหว้ได้ตลอดทั้งคืนนั่นแหละนะ สามารถเข้ามาไหว้ได้ตลอดทั้งคืนไม่มีข้อห้ามใดๆนะคะ เพราะว่าถือว่าเราเข้าวัดอยู่แล้วนะคะ เป็นต้นนะคะ ก็สามารถที่จะเข้ามากราบมาไหว้มาบูชา บางคนบางท่านอาจจะมาดึกๆนะคะ เพื่อที่จะแบบให้อากาศมันเย็นเนาะ ได้เข้ามาเดินจงกรมทำสมาธิภาวนาอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ ดังนั้นพระธาตุขามแก่นเนี่ยถือว่าเป็นเป็นพระธาตุที่ศักดิ์สิทธิ์นะคะ มีประวัติศาสตร์ มีเรื่องเล่า มีตำนานท้องถิ่นอย่างมากมายเหลือเกินนะคะ เดี๋ยวอาจารย์จะพาทุกท่านไปนมัสการกราบไหว้นะคะ สิ่งที่อยู่ด้านข้างนะคะ มา พาไปพาให้ทุกคนดูเห็นที่ข้างๆก่อน มาจ้ะ